เซตของ x ที่เป็นสมาชิกของจำนวนนับนะครับ โดยที่ x นะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 แบบนี้ นะครับ อันนี้เสริมนะครับ ตั้งใจฟังนะครับ ก็คือ เป็นเครื่องหมายอสมการก็จริงนะครับ แต่สังเกตดูตรงนี้ครับคำว่าจำนวนนับหมายถึง ต้องเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด ตรงนี้คือไม่สิ้นสุด นะครับ อนันต์ไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ แต่ นะครับ เอาเงื่อนไขนี้กับเงื่อนไขนี้มาเสกกัน นะครับจำนวนนับ ครูเขียนไว้แล้วนะครับ แต่เครื่องหมายนี้คือจำนวนที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 ถ้าเราสนใจแค่ตรงนี้เนี่ย มันจะรวมทั้งพวกจุดทศนิยมอะไรเข้าไปด้วย แต่พอเพิ่มตัวนี้มาคือจำนวนนับ มันจะใช้แค่เลขพวกนี้ นะครับดังนั้นข้อนี้ก็จะเป็น จำนวนนับที่น้อยกว่า 10 นะครับ เราก็จะได้เซตนี้มา ก็คือจะมีแค่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ มันก็จะมีแค่นี้ ก็คือจะตอบเซตจำกัด นะครับ เดี๋ยวคิดใหม่นะครับ ถ้าเป็นยากกว่านี้เช่น ครูเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ถ้าเขาให้โจทย์มาเป็น x ที่เป็นสมาชิกของจำนวน z แล้วกันนะครับ ก็คือจำนวนเต็ม นะครับ แล้ว x ลบ 2มากกว่า 0 อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้มาเนี่ย เราก็ต้องไปหาสมการนี้ก่อนว่า คำตอบจะอยู่ในช่วงไหนนะครับ ก็คือย้าย 2 ไปด้านนู้นก็จะกลายเป็น x มากกว่า 2 ถ้าเขียนเส้นจำนวนเนี่ย ของอันนี้นะครับ ก็คือ 2 อยู่ตรงนี้ วงกลมโปร่งนะครับ แล้วก็ชี้ไปด้านขวามือ นะครับ เห็นไหมครับ หัวลูกศรไปด้านเดียวกัน นะครับ ความหมายคือ ตรงนี้ นะครับ มีคำตอบเริ่มจาก 2 ไป นะครับ แต่ x บอกว่า x เนี่ยเป็นสมาชิกของจำนวนเต็มนะครับ ตัว z แทนเต็มนะครับ จำนวนเต็มก็คือ 2 เนี่ย เอามาใช้ได้ไหม ถ้าเป็นเครื่องหมายโปร่งแบบนี้ ก็คือเอามาใช้ไม่ได้นะครับ ดังนั้นคำตอบของเราจำนวนเต็มที่มากกว่า 2 คือเริ่มจาก 3 4 5 6 จุดจุดจุดเป็นต้นไป นะครับ อันนี้ก็เป็นถ้าเป็นแบบนี้นะครับ บอกเงื่อนไขมาก็จริง แล้วก็เป็นอสมการนะครับ แต่ก็มีด้านหนึ่งที่ไปเรื่อยๆได้ ก็คือ 6 7 8 9 10 เห็นไหมครับ หัวลูกศรไปแบบนี้คือไปเรื่อยๆจนถึง infinity นะครับ ดังนั้นคำตอบเราของข้อนี้จะเป็น เซตอนันต์ นะครับ แบบนี้ นะครับเดี๋ยวครูมาทวนเครื่องหมายอสมการให้นิดนึงนะครับ เผื่อจำไม่ได้นะครับ อสมการ อสมการตัวนี้นะครับ มันจะมีเครื่องหมายอยู่คือไม่เท่ากับนะครับ มาก แล้วก็พวกมากกว่า น้อยกว่า มากกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับพวกนี้ นะครับ มันจะแบ่งได้นะครับ ไอ้จุดพวกนี้ เวลาไปเขียนเส้นจำนวนหรือเวลาแก้สมการในม.ปลายเนี่ยนะครับ เวลาเราเขียนเส้นจำนวนที่ครูเขียนแบบนี้เนี่ยต้องเขียนตลอดเลยนะครับ ถ้าแก้อสมการ นะครับ ถ้าเราจะเอาช่วงคำตอบมันจะต้องใช้ นะครับ ดังนั้นเราจะต้องจำให้ได้ว่าเครื่องหมายนี้ เวลาเจอเนี่ยให้เราใช้ วงกลม โปร่งแบบนี้ ส่วนตัวนี้มันมีเท่ากับคือเป็นวงกลมทึบ นะครับ แล้วเวลาคำตอบเนี่ยมันจะเป็นวงเล็บ อันนี้คือเป็นวงเล็บเปิดปิดแบบธรรมดา นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น วงเล็บที่เป็นก้ามปูนะครับ ก็คือเปิดปิดแบบนี้ แต่บางทีมันอาจจะเป็นเปิดช่วงปิดช่วงก็ได้ แล้วเครื่องหมายไม่เท่ากับก็จะเป็นจุดโปร่งเหมือนกัน นะครับ มันต่างกันยังไงเดี๋ยวเราไปดูนะครับ เช่นครูยกตัวอย่างขึ้นมาบอกว่า มีเส้นจำนวนหนึ่งอยู่นะครับ อันนี้ครูยกตัวอย่างขึ้นมาเลยนะครับ มีเลข2ไปจนถึงเลข5แบบนี้ แล้วโจทย์บอกว่าจุดนี้เป็นจุดโปร่ง จุดนี้เป็นจุดทึบ นะครับ ให้เราเขียนเซตของจำนวนเต็มนะครับ จากตัวนี้ นะครับ เราก็จะ เขียนได้ว่า ที่สำคัญคือให้เราดูให้เป็นว่าแบบนี้ เราเอาเลข2ไหมครับจำนวนเต็ม ถ้าเป็นจุดโปร่งนี่คือไม่เอาเลข2นะครับ แสดงว่าเลขที่เราใช้ได้เนี่ยมันจะไปเริ่มที่3 4เลย แล้วก็มา5นะครับ เพราะครูบอกว่ามันเป็นจำนวนเต็ม แต่ถ้าครูไม่ได้กำหนดว่าเป็นจำนวนเต็มคือใช้ได้ ทั้งหมดคือจะมีทศนิยมที่อยู่ระหว่างตัวเลขนี้เยอะมากนะครับ ดังนั้นเราก็มาดู จำนวนเต็มเนี่ยก็จะมีแค่3แล้วก็4แล้วก็5ทำไมครูเอา5มาใช้ด้วย เพราะว่ามันเป็นจุดทึบ นะครับดังนั้นเซตคำตอบของเราก็จะมี5ด้วย อันนี้เขาเรียกว่าเซตคำตอบ นะครับอีกคำหนึ่งเขาอาจจะเรียกว่าช่วงคำตอบ นะครับ ของ จำนวนจริงอ่ะครูเขียนเป็นจำนวนจริงแหละ อันนี้1อันนี้2นะครับ ช่วงคำตอบของจำนวนจริงที่ครูเขียนขึ้นมานี้ นะครับเวลาเขียนเราก็จะเขียนเป็นเปิด เลข2เห็นไหมครับวงเล็บที่ครูเคยบอกนะครับที่ครูบอกข้างบนนะครับ ก็คือแบบนี้ นะครับจุดโปร่งให้ใช้วงเล็บแบบนี้ นะครับดังนั้นเลข2ครูเห็นไหมครับก็จะเป็นวงเล็บแบบนี้ มาจนถึงเลข5นะครับถ้าเป็นจุดทึบใช้ เครื่องหมายวงเล็บที่เป็นก้ามปูแบบนี้ นะครับอันนี้คือทวนนิดนึงนะครับเรื่องอสมการนะครับ กลับไปต่อกัน นะครับ มาดูกันต่อในข้อที่2นะครับ นักเรียนบางคนอาจจะตอบได้แล้วนะครับข้อที่2เนี่ย เป็นเครื่องหมาย อสมการแล้วก็คือจำนวนจริงด้วย เครื่องหมายไม่เท่ากับหมายถึง มันจะมีตัวที่ยกเว้นแค่ จำนวนเดียวหรือ2จำนวนนะครับ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เพราะว่า ทำไมถึงเป็นแบบนี้ก็เพราะว่านะครับ ดูนะครับถ้าครูหาคำตอบของสมการนี้ ครูเอาจำนวนจริงใดนะครับมาแทนใน x กำลังสองแล้ว ไม่เท่ากับตัวมันเองซึ่งมีเยอะมากๆนะครับ มีแค่บางตัวเท่านั้นที่ไม่เป็นคำตอบคือตัวแรกเลย คือ มีแค่1ครับที่ยกกำลังสองแล้วเท่ากับ1กับอีกตัวหนึ่งคือ0ยกกำลังสองแล้วเท่ากับ0มีแค่2ตัวนี้นะครับที่ยกเว้นก็คือจะเป็น เลข0นะครับกับเลข1ที่ยกเว้น นะครับส่วนที่เขาต้องการคือยกกำลังสองแล้วไม่เท่ากับตัวมันเองก็คือจะเยอะมากๆนะครับในเส้นจำนวนของเรา นะครับอันนี้คือเส้นจำนวนนะครับ ก็จะมียกเว้นแค่0กับ1คือไม่จริงตามนี้ นะครับ2ตัวนี้ไม่ใช่คำตอบไม่ใช่คำตอบของสมการนี้ นะครับก็เลยยกเว้นไป นะครับอันนี้ก็คือ ตอบนะครับเซตอนันต์จริงๆแล้วเราตอบได้เลยนะครับง่ายๆอันนี้ครูอธิบายเพิ่มเฉยๆนะครับ ถ้าใครกลัวจะงงก็แค่ดูเครื่องหมายอสมการแล้วจำนวนจริง ก็ตอบอนันต์ไปเลย นะครับแค่เช็คเงื่อนไข2อันนี้พอ นะครับต่อไป ข้อที่3นะครับเขาบอกว่า x เป็นสมาชิกของจำนวนจริง โดยที่ x ยกกำลังสอง นะครับแล้วเท่ากับ x กำลังสองบวก1แล้วเท่ากับ0เหมือนที่ครูบอกนะครับถ้าเป็นเครื่องหมายเท่ากับเมื่อไหร่ส่วนใหญ่แล้วจะตอบว่าเป็นเซต จำกัด นะครับส่วนอันนี้จะเป็นอนันต์ นะครับ ก็คือ ให้ไป 98% ก็แล้วกันนะครับ ต้องเช็คเงื่อนไขอีก 2% นะครับดูโจทย์ดีๆนะครับ ก็คือต่อไปนะครับเขาบอกว่าจำนวนจริง ที่ตามเงื่อนไขนี้ อย่างแรกเลยถ้าเราเจอสมการเมื่อไหร่นะครับต้องจับออกมาคิด x กำลังสองบวก1เท่ากับ0นะครับก็คือหาคำตอบของสมการนี้หรือว่าหาค่า x นะครับ x กำลังสองครูย้าย1ไปด้านนู้นกลายเป็นลบ1นะครับ จากนั้น x กำลังสองเราโยนกำลังสองมาด้านนี้มันจะกลายเป็นบวกลบแล้วใส่รูทให้ตัวเลขด้านนี้ ก็คือลบ1เราจะเห็นว่านะครับในรูทมันมีเครื่องหมายลบอยู่ ซึ่งอันเนี้ยไม่ได้เป็นสมาชิกของจำนวนจริงนะครับ ดังนั้นเซตข้อที่3เนี่ย จะไม่มีคำตอบ หรือว่าเป็นเซตว่างนะครับนักเรียนจำเลยว่าถ้าเป็น x กำลังสองบวกเลขอะไรก็ตามนะครับย้ายมาแล้วมันจะติดลบเสมออยู่แล้ว นะครับแต่ถ้าตัวนี้เป็นลบเมื่อไหร่ สามารถหาคำตอบได้ นะครับ มาดูต่อเลยถ้าตัวนี้ไม่ใช่จำนวนจริงแสดงว่าข้อนี้มันจะเป็นเซตว่างครับ เซตว่างมีสมาชิกอยู่0ตัวนะครับดังนั้น มันคือเซต จำกัด สมาชิก0ตัวก็คือเห็นไหมครับบอกจำนวนได้ว่ามี0ก็เลยตอบเซตจำกัด ต่อไปนะครับข้อนี้ครูจะตอบเลย นะครับ x เป็นจำนวนจริง ที่เกิดจากสมการนี้เกิดจากสมการเมื่อไหร่ นะครับคำตอบอาจจะเป็น0เหมือนข้อนี้หรือคำตอบอาจจะเป็น2ตัวก็ได้ นะครับถ้า x กำลังสองโอกาสที่จะตอบก็คือ คำตอบ0ตัวคำตอบ1ตัวคำตอบ2ตัว นะครับไม่มีการเกิน2ตัวแน่นอน นะครับไม่มีทางที่จะมีคำตอบมากกว่านี้ นะครับดังนั้นข้อนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นเซต จำกัดแน่นอน นะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องหมายสมการ2ก็คือ สมการกำลังสองหาคำตอบได้อาจจะตอบ1ตัวอาจจะตอบ2ตัวหรือ อาจจะตอบเซตว่างหรือว่า0ตัว นะครับโอเคประมาณนี้ นะครับถ้าใครไม่ทันก็ค่อยๆฟังนะครับหยุดไว้แล้วก็ทำความเข้าใจตาม นะครับก่อนจะมาดู แนวทางการทำแบบฝึกหัดเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าครูมีใบงานก่อนหน้านี้แล้วนะครับให้เราไปนั่งเรียนนะครับ เป็นชั่วโมงที่2หรือสัปดาห์ที่2นะครับก่อนที่จะมาทำแบบฝึกหัดที่2สัปดาห์หนึ่งเนี่ยเราเรียน1ครั้งครูรวมเป็น2ชั่วโมงเลย นะครับชั่วโมงที่1ทำใบงานชั่วโมงที่2ทำแบบฝึกหัด นะครับโอเค เดี๋ยวมาดูต่ออีกนิดนึงนะครับ อันนี้ครูข้ามนะครับข้ามเลย นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ x เป็นสมาชิกที่เกิดจาก 2n นะครับ เราก็ n ที่เป็นตรงนี้เข้ามาแทนลองดูนะครับตอบจำกัดหรืออนันต์นักเรียนก็ตอบเลยเซตจำกัดเซตอนันต์ตอบเลยนะครับลองทดได้นะครับทดมาให้ครูดู นะครับข้อนี้ครูสอนไปแล้วนะครับคล้ายๆแนว ข้อ2ใหญ่นะครับนักเรียนก็ไปลองทำดูนะครับครูข้ามมาที่ โอ้อาจจะเละหน่อยนะครับการเท่ากันของเซตนะครับการเท่ากันของเซตเดี๋ยวครูสอนแป๊บหนึ่งนะครับ เซตที่เท่ากันนะครับ ความหมายคือเซตเนี่ยจะต้องมีสมาชิกเหมือนกันทุกตัวเช่น A มี1 3 5นะครับ B จะเท่ากับ A ก็ต่อเมื่อ B มีตัวเลขเหมือนกันในนี้เป๊ะ นะครับแต่ไม่จำเป็นต้องเรียงเหมือนกันนะครับครูจะเขียนเป็น1 s 5 1 3 ก็ได้หรือ1 3 5 เหมือนกันก็ได้ อันนี้ก็คือเท่ากันแล้ว นะครับสมาชิกเหมือนกันทุกตัว ถ้าเกิดว่ามีตัวซ้ำนะครับให้เรา ลบตัวซ้ำนั้นออก นะครับเช่นครูเขียน3มา2ตัวอย่างเงี้ย5 1 3 3ความหมายก็คือ3จริงๆแล้วมันจะต้องมีแค่1แต่ครูเขียน3มาซ้ำหลอกนะครับเราก็เขียน3ใหม่ แล้วมันก็จะเท่ากัน นะครับกับอีกตัวหนึ่งคือเทียบเท่านะครับ เซตที่เทียบเท่ากัน ความหมายคือจำง่ายๆเลยจำนวนเท่านะครับเช่นครูให้ A มาเป็น1 2 3นะครับ B มีสมาชิกเป็น กไก่ขอไข่ขอควายแค่นี้ นะครับก็คือเป็นเซตที่เทียบเท่า นะครับส่วนที่เหลืออื่นๆนะครับจำนวนไม่เท่าไม่เหมือน อันนั้นคือเป็นเซตที่ ไม่เท่ากันเลย ก็คือเป็นเครื่องหมายแบบนี้ นะครับ ถ้าเกิดว่าเข้าตรงตามกรณีนี้คือเหมือนกันทุกตัวให้ตอบว่า A เท่ากับ B แต่ถ้า จำนวนเท่าแต่สมาชิกต่างกันบ้างนะครับบางตัว อันนั้นคือเทียบเท่า อันนี้คือขอแค่จำนวนเท่าก็กลายเป็นเทียบเท่านะครับ ส่วนตัวนี้คือจำนวนสมาชิกของเซตเนี่ยไม่เท่ากันเลย ต่างกันนะครับ ก็จะตอบเป็นไม่เท่ากับนะครับ ดังนั้นข้อที่1เนี่ยครูมาเช็คก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปตอบนะครับข้อ 1 ย่อยเนี่ยเขาเซต A เขาให้สมาชิกมาแล้วนะครับ ก็คือเป็น 1 2 3 4 5 ไปจนถึงเลข 9 แต่ B เนี่ยยังไม่ได้บอกสมาชิกแบบบอกเงื่อนไข ดังนั้นเราก็ต้องไปหาก่อนนะครับ B เป็นจำนวนนับที่น้อยกว่า 10 จำนวนนับนะครับ ก็คือนับจาก 1 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ จนถึง 9 นะครับ อันนี้เราก็ดูว่าเหมือนกันไหมนะครับ ถ้ามันเหมือนกันหรือว่าถ้าเหมือนกันทุกตัวเลยเห็นไหมครับ ดังนั้นข้อนี้เนี่ยก็ตอบเลยว่า A เท่ากับ B นะครับ แค่นี้ง่ายๆนะครับ การดูว่าเซตนั้นเป็นเซตที่เท่ากันหรือไม่นะครับ เท่ากันหรือเทียบเท่ากันนะครับ โอเค ข้อต่อไปนะครับ ข้อนี้อาจจะยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้านักเรียนสังเกตเนี่ยก็จะไม่ยากมากนะครับ เราดูสมการนะครับ ตรงนี้ของ I กับ J นะครับ I คือตัวนี้ J คือตัวนี้ สมการเหมือนกันทุกอย่างนะครับ สมการเหมือนกันทุกอย่าง แต่บอกเงื่อนไขว่าตัวนี้นะครับ y ที่เรามาแทนในสมการนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นจำนวนเต็มนะครับจำนวนเต็มหมายถึงอาจจะเต็มอาจจะเป็นเต็มบวกหรือเต็มลบหรือเต็มศูนย์ก็แล้วแต่นะครับจำนวนเต็มเนี่ยคือไม่ได้บอกนะครับว่าเต็มยังไงนะครับ แสดงว่าเนี่ยครูเขียนให้ดูนะครับ ถ้าเป็น y น้อยกว่า 5 เนี่ย มันหมายถึงอาจจะเป็น 4 3 2 1 0 นะครับ แล้วก็ลบ1ลบ2แล้วก็ลบไปเรื่อยๆจนถึง infinity นะครับ ค่า y ของเราไม่สิ้นสุดนะครับ แสดงว่าเราจะมีสมาชิกหรือว่าค่า x เนี่ยออกมาเรื่อยๆนะครับ จากการแทนสมการนี้นะครับ ดูนะ อันนี้มีตัวเลขเยอะมาก แต่ j เนี่ยบอกว่า y เป็นสมาชิกของจำนวนนับนะครับ การเป็นจำนวนนับนี่คือมีแค่ตัวเลขเป็น 1 2 3 แล้วก็ไปทางด้านบวกนะครับ แต่เขาบอกมาอีกว่า y น้อยกว่าหรือเท่ากับ 5 ความหมายคือสมาชิกของ y ที่น้อยกว่า 5 แล้วต้องเป็นจำนวนนับหมายถึงมันจะมีแค่ 1 2 3 4 แค่นี้นะครับ เห็นไหมครับ ตอบได้แล้วว่าเป็นเซตที่เท่ากันไหมครับ ไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ไม่เทียบเท่ากันด้วยนะครับ แสดงว่าข้อ 5 เนี่ยเราตอบนะครับ ดังนั้นนะครับ i เนี่ยไม่เท่ากับ j นะครับ แบบนี้เลย เพราะว่าสมาชิกยังไงก็ต่างกันนะครับ สังเกตดู เวลาตอบอย่าลืมนะครับ ถ้าครูไม่ได้เขียนอะไรให้ ให้นักเรียนใส่ดังนั้นด้วยนะครับ ตรงไหนที่เป็นคำตอบใส่ตรงนี้ไว้ด้วยก็ได้นะครับ ดังนั้น i ไม่เท่ากับ j แล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับ เป็นคำตอบ โอเค วันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ส่วนใครสงสัยนะครับ หรือว่าส่งงานไม่ได้ หรือมีปัญหาอะไรก็ติดต่อมาใน LINE นะครับ เดี๋ยวครูให้ไว้นะครับ ก็ช่วยเช็คด้วยนะครับว่าครูไล่ข้อไหนถูกหรือว่าผิดตรงไหนไหมนะครับ อันนี้ครูก็กลัวจะทำแบบฝึกหัดไม่ได้เลยช่วยนะครับ ยังไงก็ดูของเราให้ดีๆนะครับ โจทย์ไม่ได้ตรงกันนะครับ วันนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ